สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทำไก่หมกไม้ไผ่นะครับ จะเอาไก่ใส่ไปในนี้ เราทำครั้งแรกครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง นี่ดูไก่ เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า ก็จะมีเด็กอ้วนกวนประสาทนิดนึงครับ ดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปนิดนึง กลัวว่าไก่มันจะไหม้นี่วันนี้เราจะทำตรงนี้ครับ ทำข้างนอกก็ได้เพราะว่าฝนตกครับ ฝนตก กลัวว่าจะไม่ได้กิน
ตกตกตก
โอเค ตอนนี้คือหอมมากครับ หอมไม้ไผ่ กลิ่นไม้ไผ่โชยออกมา เราก็จะเตรียมไว้สองเตาครับ เพราะว่าจะเอาถ่านฝั่งนี้ ฝั่งนี้ จะมาเอามาไว้ตรงนี้
โอ้ย มาไหม
ระหว่างนี้ก็ดูเด็กอ้วนไปก่อน เดี๋ยวไม่ควรถ่ายติดใช้
มามากัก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  โอ้ เตะ อก ถอย อก บง
บรรยากาศรอบๆครับ
อก โอ้ย อก อก ไปเลย นางงู
ตอนนี้เราก็นั่งรอมาสักพักแล้วนะครับ
ตัวเดียว ตัวนี้ บง
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกเลยแล้วกันนะครับ
บง
Two hours later.
เราก็เสร็จแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าจะสุกหรือว่าจะไหม้นะคะ
เสร็จไปอ่ะ
เรามาแกะดูพร้อมกัน
เราใส่แมงแดง ใส่แมงหันข้างใน
<laughs> หอม อือฮึ
อือฮึ พุทธกูโดดถึง ตัวตาม
น่ากินมากๆเลย ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ เตรียมข้าวมาเรียบร้อย ผ่าน เธอกินไปแล้ววันเนี้ย
จะเป็นเด่นนะ ต้นเดียว พวกนั้น ฮะ บุ๊ก โอ้ โห ฮะเดี๋ยว ไหม
อร่อยนะครับทุกคน ไม่ไหม้
บนไหนสิ
สุกด้วย
โล เดี๋ยวนะ
ก็จะมีความหอมอ่อนๆของไม้ไผ่นะครับ ทำครั้งแรกก็ผ่านเลย
บ้า บ้าบ้า โอ้ ปิ นี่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  นี่ นี่ นี่
วันนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เนาะ
ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ
สาม นาที
Drop tonight.